โอเคครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่กูเห็น เน็ตกูเต็ม
เออใช่
เออใช่ เน็ตอย่างหลอก พอลงไปในแบบพัดนั่นแหละไอ้เหี้ย
วันนี้จะมาโชว์สเต็ป Bedwar นะ
ลงไปในแมปเท่านั้นแหละไอ้สัสเน็ตสองขีด
ฝรั่งแม่งโกงไอ้เหี้ย
แฮกเน็ต
เฮ้ยแล้วคนแม่งน้อยจังวะเฮ้ย หาห้องเป็นชาติอะ
เลย เออได้ละ
สวยสวยน้อง เฮ้ยเดี๋ยวจีบฝรั่งต่อด้วยอะ เฮ้ยไม่มีผู้หญิงเลยวะ งงว่ะ
เอ้า
ไอ้เฮียหมาหอน กูเอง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 
ใครวะ โอ้โคตรแหลกอะ
เออแหลกจริง เฮีย เดี๋ยวกูไปซ้ายกัน เฮ้ยแหลกว่ะเซิร์ฟอะ
แหลกนะ แหลก นะ
เสียงมึงแหลกจังวะไอ้โต้
เลยนะ เยี่ยเพื่อนกันเตียงดิอ๋อไอ้เหี้ยเพื่อน
ทำไมเสียงมึงแหลกวะ
ไปเลย
Discord มันแหลกมันแหลกหรือว่าเน็ตกูวะ เสียงแม่งตก
เน็ต
เสียงโคตรตกเลย
เน็ต เน็ตเชลเน็ต
เน็ตใครวะ
เจ๊กูตกปะ
ตกตก
กูว่าเน็ตมึงแล้วล่ะเขียวมึงแล้วตก
ใช่เหรอ เออแย่มันทวงมันทวงมันทวงเงินกูอะ ไม่ได้จ่ายมาสองเดือนละเหี้ย
เอาไปไหนนะเขาอยู่กลางกันในโลน
มาอยู่น้องชาย อย่ารีบอย่ารีบ
ตกที่ว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยน้ำเงินมานะน้ำเงินมานะ ไอเออเนี่ยโดนล่อ โอ้โหตีอย่างแหลกอะ <laughs> เสือเป็นแหลกครับ เย้เย้เอาวะ เฮ้ยมันจุกว่ะมันจุกว่ะ โดนกู
หลังมึงง่าย
โอ้สวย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  เฮ้ยตีไม่โดน โอเค
เอาเฮ้ย เสียอะไรดีเนี่ย สีฟ้าไป
ไปไปไปสีฟ้าไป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 เฮ้ยที่ขุดอ่ะ
บอมาแล้วเฮ้ยกูตายกูตายกูมีที่คูดเอา
ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเร็วกลับบ้านเร็ว
รอบดีโอ้
ไอเรื่องไอเรื่องไอเรื่องมาไอเรื่องมา
โอ้ ไอ้เหี้ยปล่อยกูตายเลย ไอ้เหี้ยไม่โอ้โหเตีย
เฮ้ย
เตียงกูโคตรโล่งอะ ไม่มีใครเฝ้าเลยไอ้เหี้ยงงว่ะ เตียงแม่งศักดิ์สิทธิ์ว่ะไอ้เหี้ย
โลก
ไอ้ยคนไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยมีสามตัวเอ้ย
เออไปเล่นสงกรานต์เปล่า
เออสงกรานต์นี่ สวยน้อง
ขอสิบห้าไหม
น้ำเงินนะน้ำเงินนะน้ำเงินโง่นะ
ไปเร็ว
ไปไปไป let's go
เอาซื้อผิดอีกเหี้ยซื้อขวาน
ไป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 
ขวาน เอาเร็วๆกูมียาหายตัว
เอ้ยอย่ารีบดีไปเลย let's go ไป
กูมียาหายตัวเร็วเอ้ย น้ำเงินมันมันฟาร์มน้ำเงินมัน
น้ำเงินเอ๋อน้ำเงินเอ๋อไปเลยสวย หลังมึงอะหลังเข้าสวย เฮ้ยแหลกว่ะ มึงกินยัง
โอ้มึงมาช่วย
สวย
ตาย
กระชับโป้
ใครมันอยู่ข้างบนวะน่ะ
เฮ้ยมันตกมันตกมันเอ๋อมันเอ๋อมันเอ๋อเพื่อน
โอ้ย ตี ตี โอ้กูไปตีสีอะไรก่อนดีเนี่ย
สวย <laughs> มาและจ้าอยู่ไม่ได้
สวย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 
มันเอ๋อนะเว้ยเนี่ย มันตามกูมามาดิอยากบวกเหรอ
เดี๋ยวกูไปตีเหลืองเดี๋ยวกูไปตีเหลืองเดี๋ยวกูไปตีเหลืองเหลืองโง่เหลืองโง่
มันตกมันเอ๋อมันเอ๋อ มันเอ๋อปะ โหชิวว่ะคนเดียวพอว่ะ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรครับ กูต่อเลยสองตัวพอปะมาเหอะมาเหอะ แตกไปดิโอ้
เฮ้ยเหี้ยกูแตกว่ะ
อืมสวยน้องไปไปสีอะไรต่อ
ไปสิต่อ
เขียวปะเขียวปะเขียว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 
อ่ะ เขียวเขียว รอดาบแป๊บ
เดี๋ยวกูเอานี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ามา สวยน้องชายไป ใครอัพดาบวะ
เออครับดาบวะ
ไอ้โต้งมาทางน้ำเงินดิโล่งเลย เฮ้ยไม่มีทางไปนี่หว่า กูหายตัวไปนะ ปึ๊บปึ๊บ เอาเรียบร้อย เฮ้ยไม่มีไม่มีทางขึ้นอ่ะ
น้ำเงินแตก
สวยสวยสวยไม่เห็นกูไม่เห็นกู ไปละจ้า มาเขียวดิเฮ้ย เฮ้ยเขียวชิวเลยเพื่อน แตกนะแตกนะเออเออ <laughs> ฆ่ามันเพื่อน
น้อง
ตกตกหนึ่งนะ มันไปถ่ายพวกกูหนึ่งตัว
ไม่มีใครเข้าบ้านนะ
ปูมเรียบร้อยแตกอีกหนึ่ง
เรียบร้อย ทิ้งหน่อยทิ้งหน่อยเอ้ยสีสีสีน้ำเงินโง่ยังวะ
เอาเฮ้ยตีพี่โดนเอา
เรียบร้อย
<laughs> อะไรวะ เอ้ยเหลือสี่อะไรวะยังไม่จบเหรอ
เขียวไง
เจอกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา โอ้โห โอ้ทีมไม่ได้เรื่องเลย
มาแล้วมาแล้วเขียวกูมาแล้วเขียวกูมาแล้วเขียว
ทีมไม่เฝ้าอ่ะ
ฟาร์มอยู่บ้านอ่ะ ไอ้นึง
สวย โชว์ดิโชว์ให้โลกมันรู้ดิ
กูเห็นนะไอ้สัส
ทูไซส์อ่ะทูไซส์อ่ะ
ทูไซส์ โปนะโปนะ เฮ้ยยี่บีดูไอ้สัส
เอ้ยหยุดมา
เอา
<laughs> บื้อชิบหายทีมพวกกู
อุ้ย ธนูยิงแรงยังวะ
เจริญเจริญ โอ้
เย้หนู อัพอินชาร์จอินชาร์จน็อกอินชาร์จน็อกแบ็ก
โอ้ จะโชว์เท่แล้วหน่อยโอ้จบละ
เอาเฮ้ยเรื่องแบบ
ไอ้เหี้ยหน้าล็อบบี้อย่างแหลกอ่ะเป็นไรวะ
ใจเก็ตอะ
เรือโปรมานะโอ้โห
เฮียอย่างเผาอ่ะ
โอ้โห อย่างโล่งอ่ะ
แบบหนึ่งหนึ่งมาหนึ่ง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 
มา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 
ต้องเข้าพร้อมกันป่ะหรือว่าเข้าได้ทีละคน
เข้าไม่ได้เป็นไรวะ ไม่ได้โต
แบบดับไอ้ solo solo solo
ไม่ได้มันเข้าไม่ได้ไปเทียบรู้
player ต้องออกตีปะ
ถ้าออกตีมก็กดเจอไม่ได้
ใช่
double double double
ไป โหมด double คืออะไรวะ
สองสองไง โอ้โหออกกันเต็มเลยออกทำไม
ลบสอง โอ้ มันเจอพวกเราสองคนเข้ามาไงเฮีย
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เน็ต
โอ้ค้างว่ะ
โอ้เน็ต โคตรเซิร์ฟแล้วมั้งเนี่ย
เซิร์ฟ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 แรก เซิร์ฟมันก็ล่มเป็นไรวะ สวยน้องชายไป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 
อู เรียกผมอูสปีนายนะครับ
Let's go
โบอิงเจ็ดสี่เจ็ด
เฮ้ยแหลกอะแหลกแหลกมาก
เฮ้ย เฮ้ยมันอยู่ข้างๆเลยไอ้เหี้ย
ไหนไหน
ซ้ายเอ้า
<laughs> ยังเออเลยไปไปไปบุกเลย ไปโง่โง่นะมันโง่นะ บล็อกหมดวะบล็อกหมดไปเลยไปเลย สวย มันมาแล้วนะไปต่อไปต่อเออสวยสวย มันไม่เห็น ตุ่ม เอาเอาแหลกแหลก สวยไป เฮ้ย Discord หลุดปะวะเหรอ เขียวมา
โป๊สี
เฮ้ยเสียงตกว่ะ
หินเอา
เดี๋ยวต้องเอาเพชรมาดิเอ้ยเพชรมาเออเพชรมา สวยน้อง
หินวางบล็อก
มันเออมันเออ
ทำอะไรทำอะไร
มันเออ เฮ้ยแหลกอะ ใช่แหลกมากจริง เฮ้ยเฮ้ย
มาเลย
เรียบร้อยทีนทีไอ้โต้กูโดนเฮ้ยโปโป เฮียเรียบร้อย เย็ดเคเอาว่ะ กูใส่ texture pack ปะวะทำไมแหลกวะไอ้เหี้ยลืมใส่โอ้ แป๊บละกัน ใส่แป๊บแหลกว่ะ เฮ้ยค้างว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวตายแล้ว
ไปเอาเพชรไปดิเพชรอะ เสียงกูตกวะ
แต่มึงหายแล้ว
เน็ตแม่งไม่ดีวะ เฮ้ยเหลือสองทีมเองชนะเชื่อกู เดี๋ยวกูชาร์ปเนสแบบ
เหลือสองทีม เหลือน้อง
มึงอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ขาดอันนึงว่ะเอ้ย
มึงจับเลย มีอะไรมีแล้วมีแล้ว ไอ้ต้อมันมาไอ้เหี้ย โง่ตกไปดี ขี้เก๊ก
ถอยถอย
เหลืองดีเหลืองดีมันโง่เนี่ย
ไหนวะ
เหลืองโง่เหลืองโง่จริงเหลืองโง่จริง มันไม่เห็นกู มาบนมาบน เอ้ยไอ้เหี้ยเกือบเห็น
โอ้
เอ้าอะไรอะทำไมทุบไม่ได้อะ เอ้านี่สีอะไรอะสีเขียวอะ <laughs> ไอ้สัส หวยยังแหลกเลยโอ้โห หนึ่งหนึ่งว่ะเยส ไอ้โต้ ไอ้สัตว์โดน เรียบร้อยเตียงแตก กูตายสัตว์แหลกเหี้ย ห่วย
กูโดนแท็บ
กูแหลกมากเหี้ย พอไอ้เหี้ย พอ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 